นี่ก็จะเป็นงานยัดกระดาษ ยัดไมล่านะครับ ก็จะพับนะครับ พับสองทางนะครับ พับสองทางแบบนี้นะครับ ตัวนี้เขาเอิ้นไมล่านะครับ ยัดร่องมอเตอร์นะครับ เขาจะซ้อนนะครับ พับแล้วเขาก็จะเอาตัวนี้ เอาดูเมกตัวนี้ซ้อนนะครับ ตัวนี้เป็นดูเมก DMD นะครับ ซ้อนเข้าไปจั่งซี้นะครับ เสร็จแล้วเขาก็โค้งนะครับ โค้งแบบนี้นะครับ เสร็จแล้วเขาก็จับยัดลงจั่งซี้นะครับ เห็นบ่ มันจะพอดีนะครับ มันพับให้บ่ให้มันเลื่อนนะครับ พับมุมนะครับ พับมุมสองมุมสองข้างเลยนะครับ ตรงนี้ก็พับนะครับ พับแล้วก็รีดนะครับ กรรไกรรีด แล้วก็ดูเมกตัวนี้ซ้อนเข้าไปปุ๊บ ตัวนี้ก็ซ้อนเข้าไปนั่นปุ๊บ โค้งนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นอีกขั้นตอนหนึ่งนะครับ ในการพันมอเตอร์นะครับ เป็นขั้นตอนยัดกระดาษนะครับ ตัวนี้คือยัดกระดาษ ยัดไมล่านะครับ จะพับสองหัวสองทางแบบนี้นะครับ เสร็จแล้วก็ตัวนี้ใส่ปุ๊บ จะพอดีเลยนะครับ พับกันมันเลื่อนนะครับ เวลาลงลวดก็ลงง่ายนะครับ นี่พับแบบนี้ แล้วก็รีดนะครับ รีดสองทางเลยนะครับ บางคนก็บ่พับนะครับ บางช่างก็บ่พับ บ่เป็นหยังนะครับ แต่นี่ครับถนัดแบบนี้นะครับ ครับ ผมว่ามันลงลวดง่ายนะครับ ถ้าบ่พับนี่ เวลาลงนะ ลวดมันจะลง ลวดมันจะลงอ่ะ ลวดมันจะบ่ลงตรงนี้นะ ลวดมันจะลงขอบนะ ที่เคยเฮ็ดมานะครับ ก็เลยต้องพับดีกว่า ลวดลง อันลงลวดง่ายนำนะครับ เวลาเราพับ เดี๋ยวนะครับ พับสองข้าง พับแล้วก็ซ้อน ซ้อนเข้าไปแบบนี้นะครับ จะพอดีนะครับ มอเตอร์ตัวนี้ 15 แรงนะครับ 48 ร่องนะครับ เราก็ตัดมา ตัดตัวนี้มา 48 ตัวนี้ก็ 48 นะครับ พับหัวท้ายแบบนี้นะครับ ใส่แบบนี้ กึ๊บ กึ๊บ งัดเลยนะครับ แค่นี้เองนะครับนี่ เฮาก็ใส่ให้รอบเลยนะครับ เฮ็ดแบบนี้จนครบ 48 ร่องนะครับผม เอาคลิปนี้ก็ไว้ส่ำนี้แหละครับผม สวัสดีครับ